นี้นะครับเราก็อยู่ที่เขาจีนแล สนามโดดร่มท่าเดือครับ เดี๋ยวมาชมภาพบรรยากาศในป่ากัน พร้อมแล้วลุย
สวัสดีครับ พบกับ Naever en_duro นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมเส้นทางฝึกขับรถของผมนะครับ ที่เขาจีนแลจังหวัดลพบุรีนะครับ ส่วนเส้นทางจะเป็นยังไงนั้น โปรดติดตามชมครับ
เราจะพาเพื่อนๆ ไปดูเส้นทางที่ใช้ออกกำลังกายกันครับ
สภาพอากาศและสภาพดินวันนี้นะครับ มีความแห้งครับ เนื่องจากอยู่ในหน้าหนาว พื้นดินนะครับที่เคยชุ่มน้ำตอนนี้กลับแห้งลงแล้ว ซึ่งเป็นภัยต่อ Enduro อย่างมากนะครับ เนื่องจากพื้นดินพวกนี้เป็นลักษณะกรวด ซึ่งมีความลื่นมากทำให้ล้อไม่สามารถจับพื้นได้ สำหรับเขาลูกเล็กๆ ลูกนี้นะครับ แต่ความชันนั้นระดับ Hard Enduro ได้เลยครับ ความสนุกสนานก็อย่างคลิปที่ท่านผู้ชมได้รับชมนี่แหละครับ เนื่องจากเขาลูกเล็กนะครับ การขับขี่ก็ต้องดันกันอย่างเดียวครับ ดันมันเข้าไป ส่วนสภาพป่าก็จะเป็นพวกป่าไผ่ซะส่วนใหญ่นะครับ บริเวณนี้มีฝูงลิงเล็กๆ อาศัยอยู่ด้วยนะครับ เมื่อขับขี่ขึ้นมาได้สักพักหนึ่งนะครับ เราก็เข้าสู่ทาง hard แล้วนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ผมเปิดใหม่ขึ้นมาเลี้ยวขวาไปครับ เห็นลักษณะหินไหมครับ ลักษณะหินที่นี่จะเป็นหินลอยนะครับ ไม่แน่นนะครับ เพื่อนๆต้องเลือกลายให้ดี ไม่งั้นอาจจะพลิกกลิ้งตกลงมาได้ครับ ส่วนดินแห้งๆนี่นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ฟูดีเหลือเกิน ล้อเมื่อปักลงไปแล้วปั่นทิ้งอย่างเดียวเลยครับ จุดนี้นะครับเราก็ไต่ความชันมาเรื่อยๆ จุดนี้เป็นจุดที่ยังรกอยู่นะครับ ผมจึงจอดและเคลียร์ต้นไม้สักพักหนึ่ง
เราจะเปิดตรงนี้เพื่อขึ้น ไปสู่ด้านบน เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกัน เดี๋ยวก็ขึ้นมาใกล้ถึงยอดแล้ว ขึ้นไปนู่นเลย เดี๋ยวชมครับ
เมื่อเคลียร์ต้นไม้ที่ล้มขวางแล้วนะครับ ผมก็เริ่มก้าวขาคล่อมมอไซค์ไปต่อเลย ตรงนี้จะมีความชันและความเฉียงนะครับ ดูจากคลิปเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวคนกับต้นไม้นะครับ ตั้งฉากอยู่กับพื้น แต่ความชันของพื้นนั้นเฉียง 45 องศาเลยครับ แล้วที่สำคัญครับ จุดไหนเราไม่ชัวร์ครับ ลงรถออกมาแล้วย้ายหน้าให้ได้ที่ได้ทางก่อนนะครับ จึงเริ่มก้าวขาขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วบังคับทิศทางเพื่อไปต่อครับ สังเกตดูพื้นดินนะครับ ความแห้งของหน้าหนาวนี้ทำให้พื้นเป็นฝุ่นเป็นแป้งแบบนี้เลยครับ ซึ่งเป็นภัยต่อการขับขี่มากครับ ล้อมันไม่จับรถมันก็ไม่เคลื่อนครับ ดูครับสไลด์ลงมา แต่ก็ค่อยๆไปจนได้ครับ เราต้องใช้คันเร่งที่มีความพอดี เช่นเคยครับ เมื่อถึงจุดที่มีความชันนะครับ ดูแฮนด์ระดับหัวเลยครับ เราก็ลงมาย้ายหน้าเหมือนเดิมครับ เมื่อได้ที่ได้ทาง เราก็ค่อมแล้วไปต่อครับ
ถึงยอดแล้วครับเนี่ย ข้างบนน่าจะยอดแล้ว ไปกันต่อ จะขึ้นให้สุดได้สูงที่สุด <coughs> ทางขี่ยาก เพราะว่ามันหินมันเป็นกรวดหมดแล้ว
นี้นะครับ เจตนาก็คือมาออกกำลังกายไม่ได้มาเปิดทาง แต่ก็ขึ้นมาแล้วไหนๆก็มาแล้ว เราก็ไปให้สุดครับ ตัดสินใจขึ้นต่อ โดยเลี่ยงลายซ้ายนะครับ เพราะว่าต้นไม้นั้นหักล้มเยอะ พอเลี่ยงมาแล้วมาเจอลายขวา ดังคลิปที่เห็นเลยครับ เปิดคันเร่งเต็มๆแต่ก้าวขาไม่พ้นครับ โอ้โห พื้นหาย นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ผมใส่อุปกรณ์ทุกอย่างในการขับขี่ทุกครั้ง เหตุการณ์นี้จึงไม่เจ็บครับ ไม่รอช้าครับ เดี๋ยวมืดรีบก้าวขาแล้วไปต่อครับ ระดับความชันเพื่อนๆก็ดูจากคลิปครับ เรียกว่ากำลังดี เอาใจสาย hard ได้เลยครับ เมื่อดันมาจนพ้นจุดนี้นะครับ เราก็เจอกับชุดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมครับ โอ้โห ดูหินครับเพื่อนๆ หินเยอะด้วยแล้วชันด้วย ผมจึงเริ่มตัดสินใจแล้วครับว่า
ไปได้เลย
วันนี้ไม่ควรที่จะดันไปต่อครับ เนื่องจากเวลา
ถ้าดินมันแน่นก็โอเค
ใกล้ที่จะมืดเข้าไปทุกทีแล้วครับ
แต่ถ้าดินหลวมเนี่ย ยาก
แล้วจุดนี้ครับมีทั้งลากทั้งหินลื่นๆแม่แต่ก็ผ่านไปได้
นี่ไงจะไปยากอะไร นี่เช็คอินได้สูงกว่าเดิมหน่อยละ เส้นทางก็จะ ประมาณอย่างที่เห็นในคลิปหาให้ดีต้องหาเพื่อนมาสัก 2-3 คน วันนี้พอเท่านี้ครับ นู่นคนเยอะๆ
แล้วมาติดตามกันต่อนะครับครั้งหน้าผมจะเปิดให้ถึงยอดสูงสุด ฝากเพื่อนๆให้กำลังใจและติดตามรับชม Naever ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ